To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อ่ะโจพิธีกรวันนี้เป็นงานอะไรเซอร์ไพรส์อะไร
มาเมื่อนี้นะครับ
เออ
ถือว่ามาเซอร์ไพรส์เอี่ยก่อน
แมนครับ
นะครับพี่นางครับ ปกติซ้อนุชกสิมาคือกัน แต่ว่า
เออ
ลงรถก่อน
เออ
เออเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระเพิ่นเลยไปซื้อของกับครู่เอ
เออ
นะครับมื้อนี้ตั้งใจมาสิแบบว่าเซอร์ไพรส์
ได้ครับ ครับ
นะครับซื้อวนุชคือกัน
เออ
อันนั้นก็ซ้อนุชอันนี้ก็ซ้อนุชนะครับ คนซื้อซ้อนุชนี่ใจดีเด้
อันนี้ผู้จัดการสมุนไพรกับไซและประดง
แมนครับ
ซอนนุชอีกกาแฟเสดิร์ดเออนุชมาเจอกันกับนุช
ครับ แมนครับเลยมากินข้าวแลง
ครับ
บ้านไอ้ไส้พร้อมมาอัด วิทยุพร้อม
อะไรการ
อัดรายการ
พี่น้องถ่ายฟังทางวิทยุได้เลยนะครับ
แมนครับ
เสียงบาวโจพ่อใหญ่แหลมล่ำม้วนมวนมือนี่ ถืออกถือใจขนาดล่ำออกอากาศวันวัน
ครับถือว่ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้ำเสียสันนิษฐานวันหกทุ่มมันก็สิเดือกปวด
มันสิเด้อลำเพื่อนบอยมูกับแม่อยู่บ้านตรงแต่ว่าเค้กอันนี้เป่าแล้วสิฝากไปให้ลำเพื่อนกับแม่อยู่บ้าน
เออ แมน เค้กร้านบ้าน
บ้านขนมปัง
บ้านขนมปัง
สวยไหมสวยไหมลองเอ่อเอ่อเก็บภาพหน่อยอันนี้เป็น
สุดยอด นะครับ นี่
เจ้าของร้านทำเองพิเศษเลยบ่าวโจตั้งใจเซอร์ไพรส์นะครับพี่สาวเพิ่น
มีหลายสาขา
ครับ
พี่น้องครับเมื่อมือนี่
นี่นี่คือนายผู้เจ้าของ
เมื่อวานนี้ได้กินแบบว่าเป็นขนมปังที่ชิวๆนี่แต่มือนี้เป็น
เป็นเค้กเลย
เป็นเค้กแบบก้อนที่แบบโอ้มาตรฐานเลยพี่น้องครับ
แล้วฝีมือการปั้นขึ้นรูปทุกรูปกินได้หมดนะ
เมืองรูปทุกรูปครับพี่น้องครับนี่เอากล้องซูมเข้ามา
เหมือนจริงหมดเลย เอ่ออันนี้คือผล
เมืองกล้องโอ้ยพุ่นนะ
ผลงานเค้กนะครับที่ถือว่าเป็นโอท็อปเลย
ครับ
สวยงามสวยงามยายแหลมมันเกิดยายหนุ่ยออกทีเด้อ ดึงเงินก็ได้แหลมดึงก็ได้ดึงเงินก็ได้เอาเงินใส่เป็นหมื่นสองหมื่นก็ได้ดึงก็ได้
สุดยอดเลย อื
ครับมากเลยฝีมือ
มเอาคล้ายวันเกิดของพี่นุชนะครับขออำนวยอวยพรให้อยู่ดีมีแห้ง
ครับ ครับ
ร่ำรวยเงินทองพร้อมครอบครัวเนาะไอเนาะเออทีมงานนะครับพี่สรสาปากเปพร้อมกับครัว
แมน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  ครับ
นะครับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองรวยแล้วรวยอีกร่ำรวยทวีคูณเดินทางไปใส่ไปใส่มาใส่ปลอดภัยทุกเส้นทางอยู่ดีมีแห้งเอายายแหลมบ่ได้ผู้รับผู้ใหญ่
อันนี้แหลมยังไงแหลมแหลมมาผู้รักผู้ใหญ่เออ
อ่า
เฮี้ยวเฮี้ยวกันอ่ะ
ในวาระ บ่แม่นปีใหม่เลยเนาะ
เออบ่แม่นดีทีกันปีใหม่ดอก
เออ
ไปนั่นนี่ อ่ะพี่อ่ะพี่อย่าของเค้กมันเกิด
เออ ใน วาระวันเกิดเนาะ
อืม
ของไอ้
นุชคือกัน
โอ้บ่อนุนุชบ่ล่ะ
บ่อันนี้นุชสรัญญา
เออของนุชโอนุชสรัญญา
ครับ
ครับ บ่าวยังก็บ่าวอรสาบ่
สรสาปากเป
ยายแหลมปากปูนุ่มจูปาก
เออ
จุปากแปรทิสาปากเป
แปรโสรสาปากปี
เออ
แต่ไม่เพื่อซื้ออย่าของ แฟนครับสั่งให้เรียบร้อยแล้ว
เอา สุขสันต์วันเกิดมาพรใดประเสริฐพรใด เลิศกว่าหมู่
ครับ
ขอพรหมู่นั้นขอจงเป็นของท่านของท่าน ตลอดอายุวันนะสุขะพละทุกที่พาลาตีการเทินสาธุ
เอาผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองอวยพรได้หน่อยช้างช้างนะมาครบครบครบช้างอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่เชิญมาวันนี้พิเศษเลย
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่เชิญมา
เอออ่ะทักทายหน่อย
อ่าสำหรับวันคล้ายวันเกิดพี่น้องประชาชน
อืม
คนที่เกิดวันนี้นะขอให้
เออเบาดีๆเด้อเบาดีๆ
อยู่ดี
เออ
นะสุขภาพแข็งแรงไปไหนมา
แลนเด้อ
เออ
ไหนปลอดภัยนะ
เออเออเออ
ปลอดภัยจากโควิดซีซั่นสาม
อืมอืม
และขอให้อยู่รอดตลอดปลอดภัยต่อไปกาลนานและกัน
ตกลงนี้โควิดเป็นจะได้ฉีดไหมวัคซีนนี่
อันนี้จะฉีดหรือไม่ฉีดก็ไม่รู้นะเอาล่ะใครไม่อยากฉีดก็อย่าไปฉีดที่อาคารแล้วกัน
โอ้ย
บาโจไม่ฉีดนะบาโจไม่ฉีดนะ
คือว่าท่านครับ
บาโจแย่ตาย
ไปอยู่ก็ไปอยู่ด้วยกันไง
ตอนนี้รอมาใหม่โมเดอร์นาโมเดอร์นาครับกำลังลง
เออ
โมเดอร์นา
ทะเบียนเนี่ย
มาแล้วลงทะเบียนเลยรอพร้อมแล้วพร้อมแล้วประชาชนพร้อมแล้ว
กำลังมา ใครที่พร้อมแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วกัน
ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมที่จะไปด้วยกันไหม โอ้ยเอาล่ะโอ้ยกูรักกูยังไงกับไปแล้วได้ไปแล้วไปแล้ว
เออเออเออไปแล้วไปแล้ว
โอ้ลุงลุง
องค์ลงมาลงมาแล้ว
เออไป
โอ้
ลงมา
แล้วเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
เพิ่นไปแล้ว ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณคนเลี้ยงช้างนะครับของเลี้ยงช้างขอบคุณพี่แหลมขอบคุณบาโจขอบคุณยายหนุ่ยนะยายหนุ่ยเด้อ
ขอบคุณด้วย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณยายหนุ่ยขอบคุณหลายครับอ่ะ
เป่าตัวใหญ่ป่ะนี่
อ้าว
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับพี่
ครับ
เออ
โจค่ะ แล้วก็ซ้อนุชมาเซอร์ไพรส์วันเกิดมื้อนี้นะจ๊ะ
ครับ ครับ
อ่า ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นยายแหลมขอบคุณหลาย ๆจ้ะแล้วก็ทีมงานพี่ทีมงานทุกผู้ทุกคนค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะ
ครับ
เออทั้งกระใสเล็บว่า
เอาอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไหม
ตั้งกันเลยตั้งกัน
ร่ำรวยทวีคุณ
ค่ะ
แฮป
Happy birthday to you
สวดๆนะครับ จะยังไม่ตัดนะครับจะฝากไปให้น้องลำเพลินนะครับน้องลำเพลิน
แมนบ่ล่ะ
เออแมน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 เพราะว่าทางนี้ได้กินบ่อยแล้วก็จะให้น้องลำเพลินกับพ่อแหลมอะไรไปกินที่บ้านให้
โอ้
ค่ะ
ไปดูน้องลำเพลินเนี่ยใครยังเคยดูลำเพลินดูแม่ดู
สุดยอดฮะ
โอ้คราวนี้ก็มีติ
นี่ข้างหน้าก็มีอีกนะอ่าขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณทุกคน
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่โจหลายๆค่ะ
ขอบคุณคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับไม่ไม่กินข้าวแรง
แซ่บทุกเมื่อ
บ้านไอติสาพร้อมกับเสื้อไผ่มื้อนี้สุดยอดเลย
อืมคือว่าสุดยอดสุดยอดเนาะ
นะครับอาหารแซ่บดีพี่น้องมาดูเมื่อคืนบ้านก็มาไอ้
โอ้
ไอ้แล้วก็ไปส่งของบอกว่าบ่ให้ไปส่งทีเดียวหลายๆ
เออส่งสร้างเรื่อยๆยังในพ่อกันดู
มันสิมันสิบ่ได้พอกันดู เออ
ส่งเรื่อยไปย่างไปเรื่อยอย่างครับ
สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมกาแฟตะเดิดบ้าวโจกระไสประดงวิทยาสาบังไฟพญาแหลมปากปัว
ครับ บังไฟบังไฟมาเลยก่อนบอกเรื่องบังไฟ
เอาบังไฟบังไฟบังไฟอ่ะขอบขอบคุณคุณสัญญามากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้อยนะขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
คนขายยาเจ้าของขายบังไฟ
มากๆนะ
คร
ขอบคุณมาก
คะ
ับ
จะได้โซกันต่อสัก
จ้า
อันนี้อาจารย์เอาไปให้เพิ่นกินได้ไหมคะ
ครู่นะครับ อาจารย์ไปด้วย
ครับผม
ไม่จะกลับแล้ว
ไม่จะกลับแล้วจะขึ้นรถแล้วจะฝากน้องลำเพลิน อ่า
ไม่มีกล่องนะคะถือ
ถือเอาถือเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ล้มแน่นอน เพื่อซื้อว่า
ผู้ใดสิถือ
คนเลี้ยงช้างนะคนเลี้ยงช้างก็ถือ
อุ้ยไม่ได้
เออนั่งผู้เดียวเนาะบอลรถบางไงเนาะ
ไม่นึกว่าน้องเราเพลินมาด้วยพากันเอารูปน้อง
อ่า นี่แหละจะไปนั่งลำเพลินดูไงไปไปก็ดูที่บ้านไงสวย เออเดี๋ยวรูปเพิ่นนะ อยู่ซื้ออยู่อยู่ซื้อได้เงินลำเพลินนะมือละพันสองพันนะ น้องยายแหลมเขาหาบ่หลงบ่ไต่น้องลำเพลินแลนซื้อได้เงินนะ
เอฟซีเพิ่นหลายเด้
เอฟซีหลายแฟนครับ
พันหนึ่งว่าแมนบอกว่าไหน
แม่นครับ
อ่าพี่น้องปองไปเพิ่นที่ตนศาสตร์ เพิ่นเป็นทหักลำเพิ่นเป็นทหัก
เอาคือว่าขายบังไฟยังขายอยู่สิเดี๋ยวนี้
อืมอืม
ขาย
ฮะ
อ๋อผู้ใดบ้านได้เบิกบ้านผู้ใดบ้านได้ถวายปู่
เออเออเออ
เออ
จำเป็น
เออปรึกษายายแหลมยังได้บังไฟ
โอ
แบบประเภทจูแล้วกลุ่มหัวแลนมาเลยจูแล้วยืนเบิ่งเลย
้
ไว้สบาย
<laughs> ว่าเป็นกลุ่มหัวแลน
จับหางจับหางจุดก็ได้
แต่เบิ่งคลิปบ่มื้อนั้นแล่นจนว่า
แล้วแลนอ่ะ
หัวขวม
ว่าสิยานจะแลนแม่เจ้าของมักยานจังได
อันนั้นของลูกของลูกของลูกพระเฮ็ดมาให้
โอ้บ่มั่นใจปานใดมันเถอะ
หมอ
แลนเลยบ่โจ
แตกป่องเลย แล่นออกแตกป่องเลย
เออไอ้แหลมเอ้ยได้เจ้าก็ได้
เออบางนึงว่า ขึ้นไปดีๆลงมาตกใส่ไอ้ไฟแมงดา
มีเพิ่นบ่จับเจ้าบ่
ขึ้นไปจังสันจะได้จะงูมา
คันแม่นมันแพงพี่นพจับเจ้าเลยอันนี้ที่ว่านอกเขตพี่นพไปซื้อ
เออ เออ
ประเภทตรวจท้องที่ไผสู่พี่นพซุมื้อเนี่ย
แม่นแม่น
ออกดีตั้งแต่ครับปาจิโร่นี่เป็นไรสร้าง
แต่ว่าสิได้ซื้อแทนเพิ่นอยู่
ไฟเพียงดาบ่โอ้หลอดแพงนี่หลอดแพงนี่
ไฟแมงดา บ่แม่นหลอดเทิงเนี่ยหลอดไตใครเนี่ย
หลอดสีฟ้าบ่
หลอดหลอดสีเขียว
ถ้าถึงองค์พระนั้นมันแย่เลยเจ้า
หลอดสีเขียว
องค์หลอดแพงดานะ
ขึ้นไปข้างๆจะได้มาเสียงตกมาปุ่งเลย
คือว่าเอาหลอด ที่เจ้าโยนโกดังบ้าวโจไปขึ้นเพิ่นเจ้าเด็กตัวแม่งด่าอยู่หั่น
โอ้ได้เรื่อยอยู่มึง มึงขึ้นนี่ แน่นุ่ยแล้วก็ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ปนเนาะตำแจ่ว
พ้นมือเศร้านี่
แซ่บเบิดดินนะ เอาอันคนอย่างสร้างมันบ่เป็นอยู่บ่คือบ่เคยปากบ่เคยบอก
บอกว่าเขาได้วังหันย่านอยู่
ฮะ
ย่านย่านอยู่ครับวังหันขึ้นหลายอยู่ครับ
โอ้
ย่านเดี๋ยวเอาขาเขาไปเหลือครึ่งหนึ่ง
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ ม่วนยินกันให้กำลังใจพี่น้องกำลังติดโควิดเฮากำลังใจได้ม่วนได้ยิน
<laughs>
หึ
ไป ที่เจ็ดนี่เลย
ผู้ใด
ฉีดนะฉีดนะ
บ่โอ้แม่นมันนี่เจ็ดที่ฮอดนี่ล่ะ
วัคซีนกำลังมาวัคซีนกำลังมา
พี่น้องประชาชนที่ลงซื้อไว้วันนี้เจ็ดกะ ฉีดเข็มแรก
วัคซีนทางเลือก
ทางทางเลือกมาอีกเด้เนี่ย
นะ
ทางทางทางเลือกมาอีกนะครับก็ถือว่า ถือว่าบ้านเมืองเฮาก็สิค่อยดีขึ้นลำลำสิลำแล้วเนาะต่อไปเนาะเพราะว่าพี่น้องฉีดวัคซีนแล้วก็คือสิป้องกันหลายเติบอยู่ บุญกฐินน่ะที่ลำอยู่ดอกเฮาบ่ได้ไปอยู่ดอกกฐิน
กินดิ
ปีใหม่น้อง
ตุลาพฤศจิกาที่เนาะน่าสิได้ไปอยู่
เออมีไล่เด้คันวัคซีนฉีดแล้วมันไข้เด้อย่างสารคามตอนนี้เป็นศูนย์นะบ่ไม่ไม่มีนะคุณโจ ก็ถือว่าดีขึ้นเลยละ
อ่า จังหวัดมหาสารคาม
ตัวการควบคุมดีขึ้นเลยเด้ มหาสารคามกับบ่มีหลายอย่างมาตัวมันบ่มี ตรงนี้มีเขาก็จะไปเนาะมันจะควบไหม มันว่าพาแต่คนเลี้ยงสร้างไปขายกาแฟอยู่หั่นมุนอยู่หั่นบ่แนวใดเด้
คนเลี้ยงช้างก็เพิ่งมาว่านนี่ดินี่
แม่นทางพุ่นมีบ่ทางมาเจ้าคนเลี้ยงสร้าง
มีครับแต่มีครับแต่ผมนี่คือเป็น
โควิด
เอ่ออยู่ในพื้นที่ที่ปลอด
บ่เสี่ยง
บ่เสี่ยง
โควิดนี่ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าโควิดบ่เอิ้นบ่ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าโรคหยัง
ครับโลกภาษาอันนี้ภาษาภาษาหมู่บ้านแม่นบ่
เออเออ
ภาษาหมู่บ้านก็ก็โควิดคือกันนี่แหละครับคือโตโควิดก็คือโตโควิด
ภาษาเดียวกัน
ครับผม
พี่น้องทางสุรินทร์บุรีรัมย์นี่ซื้อกับไสบยสาหลายๆศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชห้วยแถลงห้วยทับทันนี่โอ้สั่งกันหลาย มื้อนี้ยังมาเพิ่นโทรมาจาก ชลบุรีบ่ยังมาถามมาคือจักว่ายาพญาสา
อืม
โอ้เบิ่งช่อง YouTube บาโจพญาแหลมประจำ แฟนคลับประจำ ถือว่าโชคดีอยู่เด้พี่น้องอุดหนุนถือว่า คันภาษาบ้านเฮาก็เลยว่าขายดีล่ะตอนเนี้ยขายดีเลยล่ะ แล้วพี่น้องสังเกตว่ามีแต่ว่าสองชุดสามชุดแล้วนะโจเนาะกินละสองชุดสามชุดแต่พญาแหลมยังนำกดมาเลยแล้วกินละสองมือแล้วนำเบาตนเบาโตแล้ว
สุดยอดสุดยอด คือว่าพี่น้องสนับสนุน
อืม
นะครับ เพิ่นอุดหนุนตัว
เออ
เพิ่น จักศิลปินสิเวทนี่ยังบ่มีงานทำในช่วงนี้เนาะโอ้
เฮาก็เฮ็ดเป็นแนวจังซี่เนาะให้ได้เฮ็ดบ่เป็นเฮา
เออ
รับจ้างตัดอ้อยบ่เป็น เพราะว่าอาชีพผีปานนายทางนี่
ให้ไอ้ที่สาไป ขายบั้งไฟก็ยังแง่แหลมนี่ก็บ่ได้ดอก
บ่ได้ดิผีปานนายคนละทาง
เออ
เออพ่อใหญ่แหลมก็แต่ว่าพ่อใหญ่แหลมจุดบั้งไฟก็ถึงทางเราแล้ว
เออ
พ่อใหญ่สากับบ่าวโจนี่ก็บ่ได้ละคันสิไปจุดบั้งไฟ
บ่ได้บ่ได้แล้ว
บ่ได้ดิทุกข่อยก็ต้องเป็นแผนกเว้า
ไปให้กำลังใจได้อยู่
ได้อยู่อยู่ห่าง
เออ
คันสิไปตำมืออัดบั้งไฟล่างเทียดนั่นบ่ได้ นั่นต้องบ่าวนบ
อืม
เออน้องเพชรเป็นบ่
หือ
มีบ้านเฮ็ดเป็นบ่
เดี๋ยวนี้
บั้งไฟเนี่ย
ยอดมันตัวนั้น
ว้ายหาบ่เนาะ
แม่นบ่เซียนเล่นบ่
วาย
เอ้ย
ลูกพ่ออีหลีเนาะ
ยายแหลมสองเที่ยบ่ทันได้พยาบาลเที่ยหนึงเบิดล่ะ
ปานนั่นบ่
ยายแหลมคงได้มาเล่นบั้งไฟบางใดๆเนาะพยาบาลเล่นบั้งไฟตั้งแต่
แสดงว่าเว้าอยู่นี่
อา อายุ สิบกว่าปีเนี่ยเนาะ
เว้าอยู่นี่บ่าวนบผู้ใหญ่บ้านนบสายจวดเอานี่มันถอดแบบผู้ใหญ่การเลยตัว ก๊อปปี้มาเลยตัวนี้มักบั้งไฟมักหมอลำ
ผมก็อยู่นำกันมาแต่ใดแต่ว่าหมายถึงว่ามันคนละศาสตร์คนละสาย
ความ
คือคนละอย่างเนาะ
มักคนละแนว
อ่า
โจอาจสิไปว่าโจอาจสิบ่มักเรื่องหมู่นี้ปานใดจังซี่นะมันเลยบ่ได้ศึกษา
อ่า มักอยู่แต่ว่าบ่ถึงขนาดว่า แบบ แบบคือยังเขาเจ้านะเขาเจ้า
แม่อันนี้เป็นอาชีพดิ
เออ
ถือว่าเป็นอาชีพนะนี่แหละแม่นบ่
มักอยู่บ่คุกขี้
เออบ่เลี้ยงมักมักอยู่
เจ้าก็ได้ เออมาอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลัง
มักแล้วนี่อยากไปแล้วนี่
อันนี้คุกขี้
อยากออกสนามเหมือนกันเลยเดี๋ยวนี้อยากไปแล้วเดี๋ยวนี้
โจก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง
คุกขี้นี่คุกขี้
เออมักอยู่แต่ว่าบ่ให้พูดจะไปเฮ็ดไปกำมือ
เออ
แบบว่าไปปรุงมือแบบนั้นแบบนี้
อันนี้มือดำมือด่างแล้วนี่
บ่ถึงมันคนละอย่าง
มักจังซั่นเลยเพิ่นตัว คันบ่ได้จับบ่ไปดีกว่าไหมแหลมต้องได้จับ
เออ กระตากตากขี้เกียจเราค่อยมามือนี่
โอ
อ่า
ตากขี้เกียจ้เจ็บเลย
อยู่โกดังอ่ะ
ทุกคนดัง
เออ นี่คือความมักมันต่างกันเนาะ
เกีย
แม่คณิษฐาว่าสนใจยาติสาเราแม่เราเป็นไทรอยด์อยู่จ้า
เออนั่นแหละ
ปวด มัน ปวดตามไหลกินได้บ่จ้า
นี่ละกระไสประดง
ปวดตามไหล
อืมกระไสประดงกาแฟเสด็จ
โทรหาหนุ่มโจเลยเลยครับแม่คณิษฐาครับ
อืมพร้อมเลยพร้อมเตรียม
คุยกันหลังไมค์กันได้ครับ
เออ
บัญชีบัตรเก่า ว่าหนุ่มโจเอาไปขายได้สามมือแล้ว
โอ้กินบ่ได้เลย
เออ
กินข้าวก่อน
แล้วเอาไปส่งไว้ซุมือวะ
ไปซูเปอร์
ของเบิดซุมือไหม
แล้วง่ายซูเมอร์เบิดซูเมอร์เมื่อไหร่เบิดแล้วเมื่อไหร่ลงเบิดเบิดแล้ว
อ่า
เมืองส่งแม่ลำเพิ่นแพ็คเบิดแล้วป่านนี้
สั่งน้ำนุ่มโจเลยครับยากระใสเซนครับไอยาประดงครับ
สั่ง แฟเสด็จ
กาแฟเสด็จเราร่วมไปถึงยาลิซิดวงพร้อม
นี่จะดวงน้ำ
ครับ
อันสูตรพิเศษถามยายแหลมนะสูตรพิเศษเด้อเมื่อแรกมาสิทดลอง
มือแรงยายนุ่ยสินอนได้บ่นอนได้ก็
มืออื่นนี่ยังติดตามข่าวเออถือว่า
มืออื่นรอฟังผล
ฝากของดีมายามมาตอนกัน มาฮอดหม่องฮอดบอน เป็นวาสนาที่บอดโจมายายแหลมมาขั้นบ้านเขาเอิ่นว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเฮือนว่าเดี๋ยวไปยังไงยายแหลมมันไปหาคนยังไงดิ้นนะ
จะว่าไปจูดงไฟยังไม่ง่าย
บุอันนั้นบ่ต้องบอกแล้วถามหารถเมื่อใดว่างบ่ว่าง
<laughs> เออ
ที่ใส่แก้วยังไปเนาะ
อ่ายอมไป
อ่า ป้าเฮาบัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากตัว
แม่นตัว
สั้นแล้ว
เออ อำลาพาจาก
อ่านางท้องตึงนางตามันก็ย้อนแล้วบัด
ก็จะได้พักได้ผ่อน
แม่นแม่นมื้อนี้ถือว่ามากินข้าวแลงมาเออดอก
บัดนี้ มายามกัน
เอาขอบคุณขอบคุณอะไร
เยี่ยมมายามพอวังเว้นนี่ก็ไปบ้านน้องปันปัน
อืม
เออ
ฮอดคุณมับเลยบอกเว้น
มันก็ตำบักหุ่ง
แม่นเออตำบักหุ่ง
อาหารบ้านเฮาเนาะแนวมันแซ่บเนาะ
ถึงลาบลาบสิ้น
โอ้คักอยู่
บ่มีผู้กินปานใดดอก
มันจากทดถอยแน่ซีนช่วงนี้มันระวังจักหน่อย
เออ
อ่ากินซุปก่อนนะพี่น้องเด้อโรคมันกำลังระบาด
สุก
ให้มันโรคมันเศร้าก่อน
ลาบสุกก็กิน
อืมอืมอืม
อ๋อ
ซีนดิบอย่าเฝ้ากิน แนวอื่นดิบไปกินโลด อย่าไปอุ่นนะยายแหลมเจ้าหมูแดงจัดเลยไม่ยังหน่อยว่าให้พร้อมคนในหน่อยว่า แล้วคือวางสั่น ซุมือบ่พร้อมบ่อยู่นี่
พร้อม จักสิพร้อมยามใดเนาะ
เว้ยนักมวยนี่บ่พร้อมสิตีเว้ยต้อง เมื่อ <laughs> ให้พร้อมกันเวลาจูว่า จะเห็นว่าไม่ใช่สั่นดีวะพี่
ได้อาวุธไปแล้วหมายถึงว่า
ไปถามนี่ให้เรามาจ้อใจแน่วะ ซกแต่ละเทียต้องบอกล่วงหน้าจังมือกับยายหนุ่ยนี่ซกแต่ละเทียจะบอกจังมือล่วงหน้าเอาจ้อใจแบบตรงๆแบบน้องบ่ต้องถามกันเลยเนี่ย
ฮะ เอาแบบจู่โจมตัว
ฮะ
จู่โจมตัว
คมขืนอย่างเดียว
เอ้ยจู่โจมเลย
อาชีพเก่าอีกแล้วอาชีพตอนได้กันได้ไหมดิเนี่ย
เออ
<laughs> จู่โจม
มันจังบ่นั่นมันมันจังค่อยตื่นเต้น
โอ้ขั้นเตรียมตัวกันทีงองแงๆเองเนาะ
จู่โจมเลย โอ้ย
เดี๋ยวเอาหน้านี้มาแลกอีกเนาะอันบ่ล่ะ
อันนั้นอันนี้
เออแล้วขอบอกขอท้าได้โจจู่โจม
หลายหลายเรื่องหลายราว
สิฟ้าไปเมืองอันนั้น
ลุงพล
เออลุงพลนี่ครับลุงพลตอนนี้เห็นมันช่องไทยลงไทยรัฐ
เอออยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนนี่แหละ
อมรินทร์
ไปไป ไป ไปไปไปเนี่ยอยากเป็นป้าแตนเร็ว
ครับพี่
มาออกข่าวเลยแล้วพี่เบื้องหลังแล้วมานี่มานี่มานี่ ส่งถ่ายคลิปส่งถ่ายคลิปเร็วอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเร็ว เดี๋ยวมาดีแล้วอ่ะโจลาไปแล้วน้องเดินทาง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวเราก็สิเดินทางกลับบ้านมื้ออื่นก็ มีรายการทางไหนก็ก็จังว่ากันไหมมื้ออื่นได้ยินข่าวว่ายายแหลมก็ จุดบั้งไฟ กับพญเบอร์บ่แก้มือบ่ นัดกันไป
เออ เออเออเออ
เบิ่งตำรวจแน่ล่ะเบิ่งตำรวจแน่เห็นยังกัน
อ่า
มื่นเขาวางซะละ
เบิ่งตำรวจตำล่าแน่โกสุมยังไปดีหาตัวเจ้า ไประวังยากยากกว่าคืนน้ำเอาล้ำเอาลำหอดเสมอเพราะเบิ่งแล้วหา
เอาลาพี่ลาน้องอยู่ดีมีแห้ง
เอาพี่น้องป้องไป
ครับ
เออ
เออ
มานี่สิกลับบ้านเนี่ยวัน
เฮาก็สิได้เดินเดินทางกลับบ้าน
เออ
มายามพระเยสามายาม
ขอบคุณหลายๆ
เออ
ซ้อนุช
เป็นวาสนาตัว
ตอนนุช
อยู่ดีมีแห้ง นะครับเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ร่ำรวยสวยงาม
อืมแมนแมนเนี่ย
มันคงถาวร
อืม
ฝากกาแฟเสดิร์ดยากระใสยาประดง
แมนแมน
นะครับทักหาหนุ่มโจได้เลยศูนย์ หก หนึ่ง เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เบอร์กาแฟเสดิร์ดนั่นแหละครับพี่น้องครับ
เบอร์เดียวกัน
แมนครับ
ซื้อเป็นชุดเลยพี่น้องชุดสุดคุ้มก็มีกระใส่เส้นประดงแล้วก็กาแฟเสด็จ ชุดนี้
สาม
ตีครอบครัว
สาม สามกล่อง
สามกล่อง
เก้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาท
ดีพอดีคือซื้อชุดนี้ปุ๊บได้เบิ่งหมอลำออนไลน์ฟรี
แมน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 
พิเศษสุดเลยแฟนกับแฟนเพลงสาวหน่อยอ่าขอบคุณยายแหลม
ครับผม
คร
ขอบคุณบาโจขอบคุณ
ั บครับ
ครับ
คุณยังสั่งคุณยายหนุ่ยเด้อขอบคุณสุขุมสุขคนครับให้อายุมันคนยืนโอกาสหน้าพบกันใหม่นะแหลมเนาะ
ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมไปทุกคนขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับคัรับ
บ